สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher Nin นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานบุญค่ะ อยู่ที่ วัดกลางอุดมเวทนะคะอำเภอพนมไพร จังหวัด ร้อยเอ็ด <laughs> ชอบจำสลับกันร้อยเอ็ดกับศรีสะเกษ ศรีสะเกษมันไพรบึง แต่อันนี้มันพนมไพร มันไพรไพรเหมือนกันก็เลย จำสลับ <laughs> ตอนนี้ก็เรามาถึงที่วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้รถมาค่อนข้างเยอะนะ หนูว่าน่าจะประมาณ 60-70 คันได้ เนาะแล้วก็ ตอนนี้พระกำลังสวดมนต์นะคะ แล้วก็เรียกว่านะ เอาหินปูนทรายไปถวายนะคะ แล้วก็พระกำลังทำพิธีเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเท น่าจะเทตรงนี้นะคะ เห็นเขาว่านะ ว่าจะเทด้านนี้ วัดนี้เราเคยมาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งพอมาเข้ามาในวัดอะ ถึงนึกออกว่า เราเคยมาช่วยน้ำท่วม ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ประมาณนั้น ไม่3ก็4อะประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว2 ปี 3 ปี 4 ปีที่แล้วนี่แหละ ถ้าใครเคยดูคลิปอาจจะจำได้เนาะ ตอนนั้นที่ไพบึงน้ำท่วม เอ้ยพนมไพรน้ำท่วม ช่วงนั้นปีนั้นน้ำท่วมแบบ ท่วมเยอะท่วม หลายที่หลายจุดเลยอะ แล้วก็เราเอารถดำมาช่วยน้ำท่วม เอาของ มาช่วย ตอนนั้นพี่ตินก็มาพี่ท็อป นะคะ เอารถดำมา ขับรถดำมาจาก บุรีรัมย์เลย เนาะ แล้วก็แต่ถ้าจำไม่ผิดหนูน่าจะมารถกระบะกับพวกพี่นั้น พอมาเห็นวัดแล้วก็เลยนึกได้ว่า เอ้ย มันเป็นวัดที่เราเคยมานี่นา บังเอิญมากเลยแล้วก็คือจำไม่ได้ไงว่าเราเคยมาที่นี่ จำได้อยู่ว่าเราเคยมาช่วยน้ำท่วมที่ พนมไพร แต่จำวัดไม่ได้ พอมาเห็นก็เลย เออเราได้กลับมาวัดนี้อีกรอบนึง ก็ดีนะคะ รอบนี้กลับมาก็มาทำบุญอีกรอบนึง รอบที่แล้วเราก็มาทำบุญ รอบนี้เราก็มาทำบุญนะคะ อันนี้ก็เป็นงานพระป่าหินปูนทรายนะคะ โซน พนมไพร อันนี้เราเมื่อกี้มันฝนตกหนูก็เลยวิ่งมา อยู่บนรถนะคะรอเวลาเขาเทเดี๋ยวเราค่อยลงไปเนาะ แล้ว ก็มาหาของกินในรถ เรามันคน มันเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะ เรารู้ว่าเรามางานบุญเราต้องเข้าเซเว่นก่อนนะคะ แล้วก็ซื้อของเตรียมไว้ กล้วยกัดไปแล้วเมื่อกี้คำหนึ่งก็นึกได้ว่าเอ้ยถ่ายคลิปดีกว่า มีประโยชน์นะคะ อิ่มด้วย เพราะว่า กล้วยมันให้พลังงานสูง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูรถ ขอเวลากินกล้วยก่อน คือถ้า แทะอ่ะ มันก็ ติดฟัน รถก็เยอะนะคะ เยอะ เยอะอยู่ เนี่ยเขาจะเทด้านนี้แหละ ด้านที่หนูกำลังให้ดูรถอยู่ ฝนมาอีกแล้ว ฝั่งนี้ ผู้บ่าวเต็มเลย กินกล้วยเสร็จแล้ว ก็เลยลองเปลี่ยนกล้อง เอาเป็นกล้องมาไว้ด้านนี้ดูนะคะ มันก็เหมือนเดิมอะ วันนี้เสบียงของเรานะคะ ก็จะมี นี่ เล หนูว่าเนี้ยอร่อยนะ ใครไม่เคยชิมลองไปซื้อชิมดูก็ได้นะคะ เลสแต็กนะคะ มันจะเป็นแผ่นเรียบนะคะ แล้วก็ ขนาด ถ้าเป็นรส original รสสีเหลืองอะ่ะ ก็อร่อยนะคะ ไม่ต้อง คือไม่เหมือน มันไม่เหมือนเล มันก็ original แต่ก็ผ่านการปรุงรสอยู่นะ ฮานามิ ถั่วพิตาชิโอ อันนี้ก็อร่อยนะคะ ให้โปรตีนสูงค่ะ มีประโยชน์ด้วย corn puff ขนมเด็กน้อยทั้งนั้นเลย แล้วก็กล้วยอีกลูกหนึ่งเอาไว้ให้พี่วุฒิกินนะคะ เพราะว่า พี่วุฒิแกชอบหิว บ่อย หิวจุกจิก จุกจิกจู้จี้อ่ะ กินถั่วดีกว่า อันเนี้ยหนูซื้อแบบที่มันมีเปลือกอยู่นะ เฮ้ยมันก็มีเปลือกทุกอันแหละ แต่อันนี้กินแบบซื้อแบบ ไม่ใช่อบเกลือน่ะ เป็นอบเฉยๆอ่ะ เพราะว่าถ้าอบเกลือหนูว่ามันเค็ม นี่ ถั่วแบบนี้ เนี่ย เห็นไหม โฟกัสไหมอะ มันจะเป็นเม็ดถั่วอยู่ข้างใน เปลือกมันจะแข็งนะ แข็งเลยแหละ ถ้ามันไม่อ้าแบบนี้แกะไม่ออกนะ มันแข็งมากเลยอะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ข้างในมือเป็นสีเขียว บางที่สีแดงก็มี สีเขียว อร่อย ถ้าซื้อแนะนำให้ซื้อแบบ แต่ถ้าบางคนชอบกินเค็มๆก็ เอาแบบอบเกลือ จริงๆก็ชอบกินเค็มนะ แต่หนูว่าอบเกลือมันเค็มไปหน่อยอะ ฮะ สีเขียว ฝนตกแล้ว ตกหนักด้วย 1 ถุง 30 กว่าบาทได้นิดเดียว ว่าตัว อันนี้มันแพงนิดนึง เออนาน เออ คนบ้านใดนี่ เออเนี่ย ติดแล้ว ไม่รู้ติดมาจากใคร เออเนี่ย ที่บ้านก็ไม่ได้พูดเออ เพราะที่บ้านเป็นเขมร <laughs> ที่บ้านเป็นเขมร ที่บ้านพูดภาษาเขมร สำเนียงก็จะออกเขมรเขมรนิดนึงนะคะ สาวเขมร อร่อย พี่วุฒิก็ชอบกิน ชอบซื้อให้พี่วุฒิไว้กิน ฝนตกหนักเลยแม่ อยู่นะเรา ขึ้นมาอยู่บนรถก่อน ขึ้นผิดรถผิดคันหรือเปล่าคะ
มีน้ำ ไม่ได้ซื้อน้ำมากิน
และ ของกินแล้ว หาของกิน ไปซื้ออะไรก็ซื้อมาอยู่แล้วไง กินไหมเนี่ย
อะไร
กินไปเถอะ อุตส่าห์บอกเขาว่าพี่ชอบกินมาถามอีกว่าอะไร โป๊ะมาก เดี๋ยวขอตัวไปกินขนมก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาถ่ายคลิปนี่
ใช่
เรียกว่าอะไรสด
ถ่ายคลิปอยู่ บ๊ายบาย ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน